สนามกอล์ฟและรีสอร์ทในเครือกัสซัน เร่งขับเคลื่อนส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬากอล์ฟอย่างต่อเนื่อง แบบ New Normal Golf เชิญสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนักกอล์ฟร่วมดวลวงสวิงในรายการแข่งขันกอล์ฟ Mixed and Match 1 Man Plus 1 Woman Golf Team Competition #1 ณ สนามกอล์ฟกัสซันเลกาซี่กอล์ฟคลับ โดยมีคุณพรหมพร เอี่ยมจิตเมตตา กรรมการผู้จัดการ นายสุภชา เสวตอัยยาราม ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาด สนามกอล์ฟและรีสอร์ทในเครือกัสซัน และนายสาธิต เริงโพ ผู้อำนวยการฝ่ายบริการกอล์ฟ สนามกอล์ฟและรีสอร์ทในเครือกัสซัน พร้อมทีมงานผู้จัดเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขัน Mixed and Match 1 Man Plus 1 Woman Golf Team Competition #1 ช็อตกันเวลา 12:30 น. ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 อย่างเข้มข้น ได้ใช้มาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยแบบ DMHTT และมาตรฐานชาที่โครงการยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทย มาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย ซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กับกรมควบคุมโรค กรมอนามัย กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข ทั้งนี้สนามกอล์ฟและรีสอร์ทในเครือกัสซันทั้ง 3 สนาม ตั้งอยู่ในจังหวัดลำพูน และได้รับตรามาตรฐานชาครบเรียบร้อยทั้ง 3 สนาม กิจกรรมการแข่งขันกอล์ฟในครั้งนี้ มีนักกอล์ฟสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ผู้รักสุขภาพเดินทางเข้ามาเล่นกอล์ฟเข้าแข่งขันประมาณ 60 ท่าน แต่งกายสีสันสดใส สร้างรอยยิ้มและมิตรภาพ ตลอดระยะเวลาการแข่งขัน อีกทั้งยังสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นในจังหวัดลำพูนได้เป็นอย่างดี ในช่วงสภาวะเศรษฐกิจซบเซาขณะนี้ กรีนซีซั่น